คำเตือนวีดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทุกตัวเลขที่ทำขึ้นได้มาจากการคำนวณและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเมื่อทราบแล้วเชิญเข้าไปรับชมด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับช่องถาวร ออนทัวร์นะครับผม อ่าครับผม วันนี้นะครับผมก็ มาทำสูตรเด่นบนเช่นเคยนะครับเพราะว่าสูตรของเรามีเยอะครับผม สูตรหวยเด่นบนงวดที่แล้วก็เข้า เยอะครับเข้ามาหลายสูตรเลยทีเดียวครับมีมีสามแปด สามแปด สามแปดครับหวยออกมาจริงครับตัวเด่นตัว ตัวแรกเลยครับผมสามแปดนะครับผมเข้าเต็มเต็มครับผม เข้ามาหลายสูตรเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับผม ผมก็ได้หนึ่งและสองมาครับผมหนึ่งและสองมาซึ่งเป็นตัวเด่นนะครับผม ซึ่งจับชนสองสูตรมานะครับ จากสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็เป็นวันที่นะครับ วันที่ผมคำนวณอยู่นี่ก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ผมจะพาคำนวณสูตรหวยบนครับผมเพื่อจะไปออกวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก็เอาสูตรแรกก่อนเลยนะครับผม สูตรบนนี้ผมจะทำไปพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ทำไปพร้อมกันแล้วนะครับแต่ว่าพอเอิญนะครับผม เขียนผิดที่นะครับผมเขียนผิดที่นะครับบอกเดี๋ยวบอกทีหลังครับผมเดี๋ยวบอกทีหลัง ผมก็เลยได้กลับมาทำ ไม่ใช่กลับมาทำครับ ต้องกลับมาออก YouTube อีกซ้ำอีกครั้งครับก็เลยกลายเป็นคำนวณไว้แล้วนะครับคำนวณเสร็จแล้วนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละครับผมความจริงก็คำนวณไปพร้อมกันนะครับแต่ว่าพูดผิดนะครับพูดผิด แล้วก็เขียนเขียนผิดนะครับมันก็เลยต้องทำใหม่นะครับผม เอาครับดูสูตรแรกเลยนะครับผม ขยายได้ไหมน้อนี่ นะครับคงขยายไม่ได้แล้วครับเพราะว่าเต็มจอแล้วนะครับ นะครับชัดไหมน้อครับผมขยายไม่ได้นะครับ ก็เดินมาดีครับผม สูตรนี้ยังไม่ผิดนะครับยังไม่ผิดเปิดปื๊ดมา นี่ครับมืดยาวเลยครับผมเห็นไหมครับชัดเจนครับ คำนวณเสร็จแล้วนะครับผมเห็นไหมครับการคำนวณก็ไม่ยากนะครับผม นี่ครับ ใช้หลักหมื่นนะครับ รางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วย เลขหน้าที่สอง หลักสิบ ท้ายที่สองนะครับและก็บวกห้าคงที่นะครับผม นะครับหลังจากนั้นก็ มาดูด้วยกันเลยครับ เราจะใช้นะครับผม วันที่ อ๋อขออภัยครับเดี๋ยวทวนให้ดูก่อนนะครับลืม นะครับ อันนี้ผมคือว่านะครับเหมือนผมพูดเมื่อกี้ครับผม ผมคำนวณไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่า เผอิญพูดผิดนะครับพูดผิดแล้วก็เขียนผิดตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ผมบอกว่า สิบหกสิงหาคม อ๋อไม่ใช่ครับสิบหก กันยายนใช้ในการคำนวณครับ มันผิดครับก็เลยเขียนใหม่ครับ อันนี้เป็นสิบหกสิงหาคมนะครับนะ เป็นสิบหกสิงหาคมใช้ในการคำนวณนะครับ เพื่อจะบอกวันที่หนึ่งกันยายนครับอันนี้รอครับผม งวดที่แล้วนี่ครับก็ นี่ครับ ได้สอง สาม สี่ครับ สิบหกสิงหาคมออกห้า แปด สามครับก็มาที่ เลขสามครับนี่หลักหน่วยนะครับ ก็เข้านะครับผม คราวนี้ครับสิบหกสิงหาคมใช้ในการคำนวณครับเพื่อจะรอออกวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมก็คำนวณไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับผม นี่ครับ สำหรับการคำนวณก็ ดูเลยนะครับ อาจะพาทำนะครับ เผื่อผมบวกผิด อ่าครับ เลขสามครับหลักหมื่นนะครับ ต่อมาครับ เลขหน้าที่สองหลักหน่วยนะครับเลขศูนย์ นะครับ ต่อไปครับ เลขท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ดครับหลักสิบนะครับนี่ เจ็ดนะครับ แล้วก็บวกห้าคงที่ทุกครั้งนะครับผม บวกห้าคงที่ทุกครั้งนะครับ ก็จะได้สามบวกศูนย์บวกเจ็ดบวกห้าครับผม นี่คือสูตรแรกนะครับผม เมื่อกี้ก็ทำไปพร้อมกับท่านผู้ชมนี่พาผิดเลย เขียนผิด ใช้ นี่ผมใช้เมื่อกี้ผมพูดว่า หนึ่งกันยายนใช้การคำนวณนะครับเพื่อจะออกหนึ่งกันยายนครับก็เลยได้ทำใหม่นะครับ ก็เลย แย่นะครับก็เลย คือทำไปพร้อมกันนั่นแหละครับแต่มันเสร็จไปแล้วก็เลยกลายเป็นตัวเลขออกมาแล้วนะครับ มันมันน่าลุ้นครับถ้าทำไปพร้อมพร้อมกับท่านผู้ชมมันน่าลุ้น แต่นี่มันก็ มันก็เลยไม่น่าลุ้นเท่าไหร่เพราะมันคำนวณไปแล้วนะครับ อ่าครับสามบวกเจ็ดครับ บวกศูนย์ไม่มีค่าครับสามบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบ บวกห้าคงที่เป็นสิบห้าครับได้ห้าหกเจ็ดนะครับผมได้ห้าหกเจ็ด นี่ครับเห็นไหมครับหนึ่งกันยายนครับ ได้ห้าหกเจ็ดนะครับผม นี่คือสูตรแรกนะครับผมเรียงธรรมดาธรรมดาเลยครับห้าหกเจ็ด อ่าครับมาดูสูตรที่สองกันเลยนะครับ สูตรที่สองกันเลยนะครับผม ทำจนจบคลิปนะครับก็เลย แย่เลยครับ สูตรนี้ก็เดินดีครับเห็นไหมครับ ผมก็เขียนว่าหลุดสามงวดแต่เข้าดีครับหมายถึงสูตรนี้มันเดินดีครับ หลุดสามงวดตั้งแต่ช่วงไหนผมก็ยังไม่ทราบนะครับก็ลองคำนวณย้อนกลับไปดูนะครับ แล้วก็เข้ามาครับเข้ามาแล้วก็หลุดนะครับ งวดนี้เข้านะครับ งวดนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับนี่ นี่ครับน่าจะได้อยู่นะครับ เพราะว่างวดที่แล้วครับเขาเข้านะครับผม หนึ่งสิงหาคมนี่ครับผมคำนวณออกมาครับ ได้สองสามครับผม สิบหกสิงหาคมนี้ครับออก ห้าแปดสามเลยนะครับผมห้าแปดสามนะครับ มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่าครับมาดูนะครับงวด วันที่ หนึ่งกันยายนครับที่เรารอคอยครับในงวดนี้ครับหนึ่งกันยายนจะออกตัวไหนนะครับ ใช้นะครับ สิบหกสิงหาคมในการคำนวณนะครับผม สิบหกสิงหาคมในการคำนวณ อ่าครับ ดูการคำนวณเลยนะครับ นะครับข้างล่างยังมีเขียนบอกโอเคครับดีมาก คือมันเข้าดีครับสูตรนี้ก็เลยเขียนว่าโอเคด้วยนะครับ อ่าครับ หลักสิบ รางวัลที่หนึ่งครับเลขแปดนะครับ หลักสิบ ก็จะได้แปดนะครับนี่ก็หลักสิบนะครับเจ็ดนี่เห็นไหม อันนี้ก็หลักสิบเป็นเลขศูนย์ครับ ได้แปดเจ็ดศูนย์แล้ว อันนี้ก็หลักสิบอีกนะครับนี่ หน้าเลขหน้าท้ายที่หนึ่งนี่ เป็นเลขแปดครับ ต่อมาก็ หลักร้อยและหลักหน่วยนะครับ เลขท้ายที่สอง ก็จะได้เลขแปดเลขหกนะครับ ก็มาดูนะครับ การคำนวณนะครับผม ก็จะได้ครับแปดบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดบวกศูนย์นะครับ อ่าครับมา บวกด้วยกันเลยนะครับผม แปดบวกเจ็ดบวกแปดบวกแปดบวกหกอันนี้มันจะบวก ยากนิดหนึ่งนะครับเอาอย่างนี้นะครับผมเอาอย่างนี้ เรามองที่เลขแปดครับมีกี่ตัวครับหนึ่ง สองนะครับเลขแปดสาม สามตัวแล้วนะครับ สามตัวแล้วนี่ตัวที่สี่ครับติดลบหนึ่งนะครับเนาะ เอาอย่างนี้เลยแล้วกันครับติดลบหนึ่งนะครับบวกง่ายๆนะครับ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสองครับเป็นสามสิบสองครับลบหนึ่งครับตัวนี้ติดลบหนึ่ง เหลือสามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ ได้สามสิบเอ็ดแล้วบวกหกนะครับ เป็นสามสิบเจ็ดเลยนะครับนี่นี่ครับผมเขียนไว้แล้วนะครับ ความจริงไม่คำนวณไปพร้อมกันครับเหมือนกับว่านะครับผม ก็คำนวณไปพร้อมกันกับท่านผู้ชมนั่นแหละแต่ว่าทำ YouTube เสร็จแล้วพอดีเขียนไอ้สูตรแรกผิดก็เลยได้กลับมาทำใหม่ครับ นี่ครับ มันน่าลุ้นดีครับถ้าคำนวณไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ไม่รู้ครับว่าหวยหยอดตัวไหนเพราะผมผมก็ยังไม่คำนวณครับสูตรบนครับ อ่าครับได้เจ็ดและแปดนะครับ เจ็ดแปดนะครับ หนึ่งกันยายนนะครับรอนะครับผม เจ็ดกับแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งได้อะไร สูตรที่หนึ่งเมื่อกี้ครับได้ห้าหกเจ็ด สูตรที่สอง สูตรที่สองได้เจ็ดกับแปด ชนตัวไหนครับเจ็ดกับแปดอันนี้มี มีแต่เจ็ดนะครับมีแต่เจ็ด ไม่มีแปดนะครับไม่มีแปด ก็เด่นที่เจ็ดนะครับเด่นที่เจ็ด อาจจะเด่นที่เจ็ดแปดเลยก็ได้มั้งครับเนี่ยหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบครับ เอาสมมุติว่าเป็นเจ็ดแล้วกัน เพราะว่ามันชนครับผมมันชน เมื่อวานนี้นะครับผมเมื่อวานนี้ก็ ชนที่หนึ่งกับสองนะครับนะหนึ่งกับสอง หรือจะเป็น เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหรือเปล่าครับผมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหรือว่าแปดหนึ่งแปดสอง อันนี้สูตรนี้ก็เข้าดีครับแปดหนึ่งแปดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง แต่สูตรบนนี้เข้าดีมากๆเลยครับเหมือนผมว่าไว้ครับผมมันเข้าดีมากครับดังนั้นก็เลยต้อง รอก่อนนะครับรอก่อนยังสรุปไม่ได้ครับผมรอก่อนว่า สูตรที่ใช้หลายๆสูตรนั้นมันจะชนตัวไหนครับผมเพราะว่า เราจะจับชนอย่างนี้ไม่ได้ครับบางสูตรก็อาจจะชนตัวที่มันไม่ใช่ครับเช่น บางสูตรอาจจะชนห้าหกอย่างนี้ครับก็ไม่แน่นะครับผม ก็รอรับชมด้วยกันเลยนะครับผม ใน วันพรุ่งนี้หรือวันถัดไปครับเพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีเวลาครับ หรืออาจจะมีเวลาครับก็ยังไม่ทราบล่วงหน้าครับผม สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องนะครับผม และไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับ จะได้ชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผม ถ้าเรากดติดตามไว้ก็จะขึ้นติ้งตั้งก่อนเพื่อนๆเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ